รู้แล้วว่าเก่ง
คนแรกชื่ออะไรครับ
ซากิดครับ
นามสกุลครับ
เบนเซต
เป็นแซดอันนี้จำได้แล้วเมื่อกี้ซากิตซากิตนะครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
มูซาครับ
นามสกุลครับ
พงทองครับ
โอเคครับคนต่อไปนะครับอันนี้คนกลางนะครับรูปหล่อนะครับชื่ออะไรครับ
อันฟา
นามสกุลครับ นึกก่อนนึกก่อน
วงนักวง
ครับผมโอ้โหแน่นอนครับ คนต่อไปนะครับ
อัมบาครับ
บ้านนามสกุลครับ
สวัสดีครับ
เขียวขจีนะครับคนต่อไปครับคนนี้ชื่ออะไรครับ
ฟาคิดครับ
ฟาคิดนามสกุลครับ
ดีครับ
นะครับคนต่อไปนะครับคนสุดท้ายนะครับพ่อหนุ่มล่ามท้วมนะครับ ชื่ออะไรครับ
อันซาลีครับ
ซาลีนามสกุลครับ
ลาดินสำลิดครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยทีเดียวนะครับ พร้อมยังครับเครื่องเสียง พร้อมแล้วขอเสียงตบมือหน่อยครับ
Demi cintamu ya Allah pada Muhammad Nabimu, ampunilah dosaku, wujudkan harapanku. Kau ajarkan hidup ini untuk saling mengasihi, kutanamkan dalam hati, ku amalkan sejak kini.
ครับขอเสียงตบมือด้วยครับ จบไปแล้วนะครับชุด ลินดูมุฮัมมัดนะครับ ขอเชิญนะครับคุณสุพลชาฟีนะครับมอบรางวัลนะครับทางด้านบน